อืมครับมานะครับบรรยากาศในงานนะครับ เดินเข้าประตูมาก็จะนี่ครับแบบนี้เลยนะครับ ที่เมืองซินยี่ ประเทศจีนนะครับ โอ้โหดูข้างในครับ อลังการมาก โอเค one o'clock โอเค นี่ครับบรรยากาศด้านในนะครับ ดูครับบรรยากาศด้านใน โอ้โห นี่เป็นสวน อันนี้โชว์นะครับท่านนายก น่าจะโชว์ใช่ไหม อันนี้โชว์
นี่โชว์นะ
อ๋อ ในนี้คือเยอะมากนะครับ โอเค นี่ซ้อมมาแล้ว
เข้ามาไม่มีกั๊ก
<laughs>
ผมมากับนายก
นี่ครับ โอ้ อันนี้เมเปิลนะ
เมเปิลนี่เราดีนะเข้ามาก่อนไม่งั้นคนจะอาเจ๊เดินดูได้
โอ้ บรรยากาศด้านใน
ใช่นะ
ซื้อบัตร
เราต้องซื้อบัตร
เออเห็นมีที่ขาย
เอาโอเค
อ๋อ ข้างในนี้ต้องซื้อบัตรเข้าชม โอ้โห โอ้ใส่ซอสอืม <laughs>
ยืนถ่ายไหมยืนถ่ายรูปไหม ต้นนี้ใหญ่นะ
ได้มาถ่าย
ใหญ่มาก
ซอซอยืนถ่ายหน่อย
นะให้ยืนถ่ายด้วยเหรอ
ดูครับบรรยากาศโคตรสุดเลยครับ สุดยอดมาก อือหือ อลังการจริง โอ้โห นี่ครับ
เฮ้ยนี่มีลูก
โอ้ยมีลูกด้วย โหอันนี้บราซิเลียนเหรอครับเนี่ยเอ้ยเอมหรือก็เอม
อืม ต้นเอ็มเอ็ม
เอม โอ้โห
ต้นใหญ่ สวยนะ
อันนี้ <laughs> อันนี้เขาไม่ได้เอาลูกมาติดใช่ไหม
อันนี้คืออะไร
เออไม่ไม่นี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 ่ต้นจริงแต่ไม่รู้ต้นอะไร
โอ้ยสวยจัง
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูจะต้องแปล Google แปลก่อน ว่าต้นอะไร
นี่ครับชื่อต้นมัน ที่สามสิบหกไม้โชว์
มีลูกด้วย
มีลูกด้วย สวยด้วย
คืออะไร
ลูกอะไรอ่ะ โอ้
ต้นอะไร
<laughs>
อันเฮียยืน คู่สิ
ครับสวยมากต้นนี้
บอกว่า
ถ้าใบขึ้นมาเยอะๆน่าจะสวยนะ
ชื่อน้ำหอมไม้โบราณไม่รู้อะไร
น้ำหอมไม้โบราณ มะละกอ <laughs> ไม่ไปดูมะละกอ
มันเหมือนไอ้นี่ป่ะ ไม่รู้แอปเปิ้ ไอ้เลมอนนะหวานนะ
<laughs>
เลมอนนะหวาน
ผมไม่ได้เอามาเอามาเสียบใช่ไหมครับหรือลูกมันเลย
ให้เฮียยืนใกล้ๆกัน
นี่ครับโซนข้างในนี้ก็จะเป็นโอ้โหเป็น
ค่ะอันนี้ไม่ไม่หวานค่ะ ใส่น้ำตาลไหมคะไม่ต้อง อันนี้ลาเต้ค่ะ ใส่น้ำตาลไหมคะ
อ่า
ใส่
ใส่หน่อยดีกว่านะคะ
อืม
เมเปิลนะครับเมเปิล
แบบร้อน
นี่ร้อนหรือเย็น
โอ้สุดยอด
ร้อนค่ะ ถ้าแบบเย็นพอดีสั่งแบบใส่เออไซรัปแบบกลิ่นกุหลาบลองชิมไหมคะ
นี่ครับ เมเปิล โอ้
อ๋อ
เอาไหมกลิ่นกุหลาบ
โหแต่ละต้น
เอาร้อนดีกว่านะ
สุดยอดมาก โอ้สุดๆเลยนะครับ นี่ครับเมเปิล
ขาย
เปิดร้านแล้ว ต้องไปเปิดที่ที่คลองเสบนั่นแหละ
โอ้โหเมเปิล
น้องกำลังจะเปิดร้านตรงแฟชั่นค่ะ
โหดีเลย
ใส่สองเลยนะคะ
สองกรอบ
อือหือ รากละลายครับ
โอ้โห
ชามัทฉะ
ดีดีเลยดีเลย
มาครับโอ้โหนี่เราจะมาดู
เจ๊
ดูครับ เขาทำ มีหลายรูปแบบนะครับตกแต่ง โอ้โหสุดยอดเลยดู โอ้โห
เชื่อที่ว่าผมจะที่
ยอด
โอ้อันนี้เห็น
แต่ละต้นสนดำสนขาวเอมมีหมด